โอ้บ่แล้วซ้ำครับยังอยู่นิดนึง ช่วงรถนึงครับ เนินยางแตกครับ ไปเปลี่ยนยางมามื้อนี้3เส้น4เส้นเลย บ่าวแม่นก็พาแม่ไปเฮ็ดธุระ เลยบ่แล้วจ้อยครับ แข่งกันอยู่2คันครับจ่าจอยครับ นะ จ่าจอยไล่ เอาแนวไว้ครับมันจะเกินอยู่ หาก เล่มมาเรื่อยๆครับ มื้ออื่นจ่าจอยก็บ่ได้อยู่ครับติดภารกิจสิลงเมื่อกันทะลักเบญจลักษ์ครับ ว่า <coughs> มื้อวันอังคารเนาะมื้อนี้วันหยุดเพิ่น คอนโทรลจะแข็งครับ L50 นี่บ่คือ L47 L47 คอนโทรลนิ่มขับง่าย แต่ว่าโหนะแต่ว่าคันนี้คอนโทรลแข็งกันล่ะครับบ่เป็นตาขับ มันบ่ตามมือแหม คอนโทรลบ่ตามมือเลย แต่ว่าคันของจ่าจอยโอ้ยขับนิ่มครับคันนั้นตามมือดี เขาตั้งคันเร่งไว้นี่เอามือเป็นคันเร่งเลย โยกคอนโทรลใส่เลย แต่ว่าคันนี้โอ้ยบ่ได้แล้วครับนี่แปดแปด นั่น อยากสูงอยู่นี่ครับเอามาพี่ เลี่ยมออกมาให้เบิด ว่าสิแล้วบ่แล้วเว้ย มื้ออื่นคือสิแล้วครับ มื้ออื่นคือสิบ่ผิดหวังดอกคือ เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ แม่นเบิดแล้วครับนี่สูงเบิดแถวนี้ เดี๋ยวให้จ่าจอยไล่ครับ เสียนรถไถเพิ่น เนี่ยไปได้ยังมาอีกเนาะบาดนี้ อิหยัง ฮะ ไปได้ยังมา เอาอีกนะ น่ะเห็นบ่ มันขึ้นบึดบาดเดียวเลยครับคัน เราขึ้นก็ขึ้นบึดบาดเดียวเลยมันบ่นิ่มไหม <laughs> บ่คือรถเจ้าของนะจ้าเอ้ย จ้าขึ้นไปเอาหยังบ่ใส่นะครับ เสาธงเสาเทียงหยังบ่เก็บมาใส่โอ้ยอาจพี่บ้า ไปได้น้ำบักตูมมาอีกล่ะว่าจะค้ำมาแม่นโลด เราให้กำกามครับ มันยังเสมอ รถไถเฮาต้องเรากำกามจังเก็บครับ ถ้าเราบ่กามซ้ำคันเบ็ดล่ะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอยู่แล้ว หมออาจยังบ่ทันได้เก่งปานใดครับบ่คืออาจารย์จอยเพิ่น แต่ว่าก็ เก็บได้กันล่ะครับ แต่ว่างานเมาเขาก็ต้อง อาศัยชั้นเชิงแหน่จักหน่อยหนึ่ง ยามหลายก็บ่ได้เด้ครับเบืองดิน คันนี้ก็ได้บ่ตลอดครับแค่แต่ว่าไล่ให้มันกามซื่อๆแล้วก็ เก็บเลย มันจะเป็นดินก้อนเนี่ยมันจะเก็บยากนะครับดันขึ้นมาเป็นก้อนปุ่งโปร่งโปร่งขึ้นมานั่นเห็นบ่ล่ะ คอนโทรลบ่ตามมือเห็นบ่นะมันเป็นแข็งๆเลยเป็น เฮ็ดใหม่
เฮ็ดอะไรล่ะ
จังว่า ยังอีกเดี๋ยวเอาวางก่อนนี่ให้มันละลายก่อนนี่ โอ้ นี่เสียคนนอนนิดหน่อยเมื่อนี่แหละ ถ้าพาก็เฮ็ดหยังดอกคำมาแรงมามีแต่แนวโลด เออไปเลยไปเลยเจ้า นี่เห็นบ่ถ้าโยกยอกจนว่ามันก็บ่จะขึ้น
ต้องโม่แนวอะไรวะ
มันแข็งเนาะมันบ่นิ่มมันบ่จืดจืดจืดนะ โอ้ยรถพอได้แต่ว่าไอ้แต่งใส่นิ่ม
เจ้าเฮ็ดแนวอะไรวะ
ที่เห็นเป็นนั่นน่ะเนาะเป็นคอนโทรลบ่คือตัวนี้ได้
ตัวนี้มันมีแต่ปรับอันทางลงไฟลงสาคือมันบ่มีปรับ
ถ้าคนตั้งแข็งดอกคุณเห็นว่ามันเก่งใส่จนว่าเห็นบ่
มันบ่ทันมันก็ไปพักเลย
หมายความว่าใจเฮาอยากเอาให้มันทันแต่ว่ามัน
เออ
เหมือนบ่ขึ้นตามมือเฮา
เจ้าซักจนแบบซักจนแบบปวด
มันก็บ่ขึ้นตามมือเฮามันก็เลยเป็นขับบ่ม่วนนั่นน่ะถึงจะสั่งว่าสิเอาโน่นนี่เบิดเทื่อเดียวซั่น บ่ได้แล้ว
ไม่ถอยมาที่
แค่ที่บ่ได้ยางใหม่หรอวะ
ว่าสิเปลี่ยนแปลงครับ
ใช่อยู่มันแตกก่อนเอาดินใส่ ถ้าเอาดินใส่แล้วแตกนี่เทดินถิ่มซื่อๆเสียดายของ เจ้าก็เสียเวลาเนี่ยเนาะเรียนออกมา ทางมันถอนมันบ่แตกทาง แตกนี่บ่ดิน ไล่ดีๆเอาไปเอามาอยู่บ่ได้ใส่หลายเที่ยวเด้อนี่ เนี่ยไปใส่ เอา
โอ้โหมองอยากลงเนาะ
ใส่ ถากตัวนี้ไปใส่หันกระจบหันตัวนี้ถากตัวนี้ให้มันสูงอยู่นี่นี่ กระถากตัวนี้ลงไปนี่ กระจบหันตัว เอาพอๆคลิปหน้าครับเดี๋ยว ให้จ้าจอยเพิ่นดันมื้ออื่นก็สิจบอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งครับเนี่ย คลิปนี้ สวัสดีครับ